วิดีโอนี้คือวิดีโอการรายงานเรื่องทรัพยากรน้ำ ขอให้ทุกท่านเชิญชมอย่างมีความสุขครับ
ในที่อันแสนไกล ในโลกแห่งหนึ่ง เทพแห่งน้ำได้ถูกจับไปโดยเหล่ามารแห่งหอคอยทั้งห้า ทำให้ฮีโร่ทั้งสองได้มายังหอคอยแห่งมารเพื่อมาช่วยเทพแห่งน้ำและนำความอุดมสมบูรณ์กลับคืนมาสู่โลกของเขา ณ หอคอยแห่งเหล่ามาร หอคอยชั้นแรก นี่สินะ หอคอยที่ท่านเทพน้ำถูกจับไป
จากข้อมูล หอคอยมีห้าชั้น มีมันห้าตัว พวกพลังของมันเราไม่ทราบ อย่าประมาทไปล่ะนายทึ่ม
โอ้โอ ดูเหมือน feel ของหอคอยชั้นนี้จะเป็นสวนดอกไม้สินะ อืม โอ้พวกนายคงจะมาช่วยท่านเทพน้ำสินะ แต่คงจะผ่านมาหลามไปไม่ได้หรอก ถ้านายยังไม่ตอบคำถามฉันก่อน คำถามอะไรอย่างนั้นหรือ ว่ามันเลย ฉันตอบได้ทุกอย่าง ความสำคัญของทรัพยากรน้ำมีอะไรบ้าง ง่ายๆ อย่างแรกเลย ใช้สำหรับการบริโภคอุปโภคเพื่อดื่มกินหรือประกอบอาหาร และอย่างที่สองใช้สำหรับการเกษตร ได้แก่การเพาะปลูกเลี้ยงสัตว์ แหล่งน้ำที่เป็นที่อยู่อาศัยของปลา อย่างที่สามด้านอุตสาหกรรม ต้องใช้น้ำในกระบวนการผลิตล้างของเสียหล่อเครื่องจักร อย่างที่สี่การทำนาเกลือโดยการระเหยน้ำเค็มจากทะเล และอย่างที่ห้าน้ำเป็นแหล่งพลังงานในการผลิตกระแสไฟฟ้าด้วย อย่างที่หกเป็นเส้นทางคมนาคมทางหนึ่ง แม่น้ำลำคลองทะเล มหาสมุทรก็เป็นเส้นทางคมนาคมนะ และอย่างที่เจ็ดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวทัศนียภาพของริมทะเล เช่นพวกบางแสน
ชั้นแรกก็ง่ายๆเลยฮะ
ดีมาก ผ่านไปชั้นต่อไปได้ ว้าว ชั้นสองก็เป็นห้องมืดและฮึบฮึบฮึบ ว่าไงเราฮีโร่นายอยากจะผ่านชั้นนี้ไปได้สินะ งั้นจงตอบคำถามเข้ามา ประโยชน์ของน้ำมีอะไรบ้าง
น้ำเป็นแหล่งกำเนิดของสัตว์และพืชคนเราอยู่มีชีวิตโดยขาดน้ำได้ไม่เกินสามวัน น้ำยังมีความจำเป็นในภาคเกษตรกรรมและอุตสาหกรรม น้ำเป็นสิ่งที่จำเป็นที่เราใช้สำหรับการดื่มกิน การประกอบอาหาร ชำระร่างกาย น้ำมีความจำเป็นสำหรับการเพาะปลูกเลี้ยงสัตว์ แหล่งน้ำเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของปลาและสัตว์น้ำอื่นๆ ในอุตสาหกรรมต้องใช้น้ำในกระบวนการผลิต ใช้ล้างของเสีย ใช้หล่อเครื่องจักร และระบายความร้อน การทำนาเกลือโดยการระเหยน้ำเค็มจากทะเล น้ำเป็นแหล่งพลังงาน พลังงานจากน้ำใช้ทำรหัสทำเขื่อนผลิตกระแสไฟฟ้าได้ แม่น้ำ ลำคลอง ทะเล มหาสมุทร เป็นเส้นทางคมนาคมที่สำคัญ ทัศนียภาพริมฝั่งทะเลและน้ำที่ใสสะอาดเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ดีเลย และก็นะบังโต นายน่ะ พ่ายแพ้แล้วล่ะ
โอ้ว้าวชั้นสามไปจังยาสละ โอ้ นายคงกำลังจะไปช่วยท่านเทพน้ำสินะ แต่นายต้องตอบคำถามฉันก่อน ปัญหาของทรัพยากรน้ำมีอะไรบ้าง ปัญหาทรัพยากรน้ำที่สำคัญ มีดังนี้ หนึ่ง การเพิ่มปริมาณความต้องการการใช้น้ำในปัจจุบัน สอง การกระจายน้ำไปสู่ส่วนต่างๆของพื้นที่ที่ไม่เท่าเทียมกัน ในบางพื้นที่ของโลกเกิดฝนตกหนักจนบ้านเรือนไร่นาเสียหาย แต่บางที่กลับแห้งแล้ง สาม การเพิ่มมลพิษในน้ำ เนื่องจากน้ำเป็นปัจจัยสำคัญในการดำรงดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตทั้งมวล ทั้งจำนวนประชากรมนุษย์ที่เพิ่มขึ้น มนุษย์เป็นตัวการสำคัญที่เพิ่มมลพิษให้กับแหล่งน้ำต่างๆ เยี่ยมมากไปชั้นต่อไปได้ ชั้นนี้ดูเหมือนจะเป็นทะเลเพลิงสินะ โอ้ดูสิใครมา เหล่าผู้กล้าสินะ คงอยากจะมาช่วยท่านเทพน้ำนะสิ แต่มันยังไม่ง่ายหรอก แกจะต้องตอบคำถามสุดยากของฉันให้ได้ก่อนล่ะนะ ผลกระทบของน้ำเสียต่อสิ่งแวดล้อมมีอะไรบ้าง ผลกระทบของน้ำเสียต่อสิ่งแวดล้อม อย่างแรกเลย เป็นแหล่งแพร่ระบายของเชื้อโรค อย่างที่สอง เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ของแมลงนำโรคต่างๆ และสามทำให้เกิดปัญหามลพิษต่อดิน น้ำ และอากาศ และข้อที่สี่ทำให้เกิดเหตุน่ารำคาญ เช่น กลิ่นเหม็นของน้ำโสโครก
และทำให้เกิดการสูญเสียทัศนียภาพหรือสภาพที่ไม่น่าดู เช่น สภาพน้ำที่มีสีดำคล้ำไปด้วยขยะและสิ่งปฏิกูล ทำให้เกิดการสูญเสียทางเศรษฐกิจ ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง ของระบบนิเวศในระยะยาว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ นายน่ะแพ้แล้ว คาซึยะ
โอ้มันช่างน่าเจ็บใจซะจริงๆเลย เธอน่ะไปช่วยท่านเทพซะ เดี๋ยวฉันจะไปปราบบอสเอง
อ่ะ ได้เลย
โอ้แหม่เป็นบอสนี่มันสบายซะจริงๆเลยนะเนี่ย นายคงอยากจะช่วยท่านเทพและออกจากหอคอยสินะ ดังนั้นนายต้องตอบคำถามของฉันให้ได้ซะก่อน การอนุรักษ์ทรัพยากรน้ำมีอะไรบ้าง การอนุรักษ์ทรัพยากรน้ำ หนึ่ง การใช้น้ำอย่างประหยัดนอกจากช่วยลดค่าใช้จ่าย แล้วยังทำให้ปริมาณน้ำเสียที่จะลงในแม่น้ำลำคลองน่ะลดลง สอง การสงวนน้ำไว้ใช้ในบางฤดูหรือในบางสภาวะที่มีน้ำมาก ควรเก็บน้ำไว้ใช้ สาม การพัฒนาแหล่งน้ำในบางพื้นที่ขาดแคลนน้ำจำเป็นที่จะต้องตามหาแหล่งน้ำเพิ่มเติม เพื่อให้มีน้ำไว้ใช้ในทั้งครัวเรือนและการเกษตรได้อย่างเพียงพอ ถูกต้อง แต่เจ้ายังบอกไม่หมด ยังมีการป้องกันน้ำเสีย การไม่ทิ้งขยะสิ่งปฏิกูล และสารพิษลงในแหล่งน้ำ น้ำเสียที่เกิดจากโรงงานอุตสาหกรรม โรงพยาบาล ควรมีการบำบัดและการขจัดสารพิษก่อนที่จะปล่อยลงสู่แหล่งน้ำ และการนำน้ำเสียกลับไปใช้ น้ำที่ไม่สามารถใช้ได้ในกิจกรรมหนึ่ง เช่น น้ำทิ้งจากการล้างภาชนะอาหาร สามารถนำไปรดน้ำต้นไม้ได้ เจ้าบอกข้าได้ไม่ครบ เจ้าจะติดอยู่ที่นี่ตลอดไป ตัดไปที่อีกด้านหนึ่ง
ท่านเทพแห่งน้ำ ข้ามาช่วยท่านแล้วค่ะ
โอ้ปลดปล่อยข้าที ข้าจะไปจัดการเจ้ามารนั่น
ตามบัญชาค่ะ ท่านเทพ
โอ้ ฉันพลาดซะได้ เป็นเรื่องยุ่งยากขึ้นซะแล้ว
ฉันพาท่านเทพมาช่วยแล้ว ในทึ่ม
โอ้ เทพน้ำอย่างนั้นหรือ หลุดออกมาซะได้นะ ฉันจะล้มแกเหมือนครั้งที่แล้วเลย เจ้าเทพน้ำโสโครก มาเลยมาสู้กับข้า มาสิมาถอดชุดศักดิ์สิทธิ์ของแกซะ
ทำไมข้าต้องถอดด้วยฮะ เจ้าเป็นฮีมารเลยนะ
จะบอกให้ถอดไง แล้วมาสู้กันแบบแฟร์ๆดีกว่า จะถอดออกมาซะ มาต่อยกับฉันตัวตัว
ก็ได้ ข้าถอดก็ได้ แต่อย่ามาเล่นตุกติกกับข้าล่ะ พวกมารนี่มันอ้างเก่งแบบแกทุกคนหรือเปล่านะ
เฮ้ยเจ้าเทพน้ำกระจอกเอ้ย มา ฉันพร้อมที่จะสู้แล้ว
ปากดีเข้าไป
เอ้ย
เออ
เอ้ยแกแรงเยอะใช้ได้นี่
เออ แกนี่มันช่าง อ่อนแอซะจริงๆ
อ้อ เอ้ย
เออ
แกนี่แข็งแกร่งพอใช้ได้
เออ เออ เออแกคิดจะทำอะไรอ่ะ
โอ้ย จะรู้สึกฉันจะพลาดอ้อ
อืม
โอ้ย เจ็บโอ้ย
อืม
โอ้ยเจ็บ
อืมจะทำอะไรฉันไว้
โอ้ย มันเจ็บนะโอ้
อืม
ย อย่า พอพอทีพอที
อืมแก อืม
โอ้ย พอที
อืม
พอ
เออจะยอมแพ้ไหม
พอจะเจ็บ
เอ๊ะจะยอมแพ้หรือเปล่าอืม
ฉันฉันยอม หลังจากที่เทพน้ำได้กำราบมารลงได้ ทำให้โลกนี้กลับสู่ความสงบสุขอุดมสมบูรณ์ในสิ่งที่มันจะเป็นอีกครั้ง
จากวันนั้นวันที่เธอจากไป ไม่รู้ทำไม ตอนฉันทำเธอ